สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเซลล์กอล์ฟอีกแล้วนะครับที่เดิมครับบริษัทสุธรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์นะครับวันนี้นะครับกอล์ฟมีรถดีๆนะครับมานำเสนอให้กับพี่ๆแฟนเพจแฟน YouTube อีกแล้วนะครับสำหรับคันนี้เลยนะครับเป็นรุ่น Mitsubishi Triton นะครับตัวนี้จะเป็น Double Cab นะตัว 4 ประตูนะครับตัวรุ่นนี้จะเป็นรุ่น GT นะครับราคาอยู่ที่ 906,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าคันนี้นะครับตกแต่งอะไรบ้างนะครับมีอะไรพิเศษบ้างนะครับต้องบอกว่าทั้งหมดนะครับที่ก๊อฟจะรีวิวนะครับเป็นโปรโมชั่นหมดเลยนะครับแถมฟรีหมดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าแต่งอะไรบ้างนะครับก็ก่อนจะไปดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ก๊อฟเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าคันนี้แต่งออกมาแล้วหล่อถูกใจแค่ไหนนะครับไปดูกันเลยครับ มาครับเดี๋ยวก๊อฟจะพามาดูเลยนะครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรบ้างนะครับตัวรุ่นรถคันนี้นะครับจะเป็นรุ่น GT นะครับตัวเครื่องยนต์นะครับของเขาจะเป็นดีเซลนะครับขนาดเครื่องยนต์นะครับ 2,400 ซีซี 181 แรงม้านะครับตัวนี้นะครับต้องบอกว่าให้พละกำลังที่แรงมากๆเลยนะครับคันนี้นะครับก๊อฟติดตัวโลโก้ให้ด้วยนะครับที่ฝากระโปรงนะจะเป็นคำว่าไททันสปอร์ตสีดำด้านแบบนี้นะลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นดำด้านดำเงาหรือว่าสีต่างๆนะครับก๊อฟก็มีให้เลือกนะครับตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับต้องบอกว่าตัดกับตัวสีบรอนซ์เงินมากๆเลยนะครับแล้วก็ฟิล์มนะครับก็ติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้นะครับกันแดดกัน UV นะครับกันความร้อนของบ้านเราได้ดีเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าของเขานะครับจะเป็นสีดำอยู่แล้วนะตัวนี้นะครับก็ดำเงาสวยงามตัดกับตัวรถเลยนะครับแล้วก็จะมีตัดหรูหราด้วยคิ้วตัว C โครเมียมแบบนี้นะครับตัวไฟก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับนี่นะครับมีไฟ daylight ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดแต่งนะครับที่เขาติดตั้งให้กับลูกค้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดแต่ง RBN ให้กับลูกค้าด้วยนะครับอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะจะเป็นดำด้านก็ได้หรือว่าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้หรือจะเป็นดำเงาแบบนี้ก็ได้นะครับมาพร้อมห่วงสีแดงที่เป็นแบบโชว์ความสวยนะครับอันนี้ไม่สามารถใช้งานได้นะครับอันนี้ติดตั้งเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับมาพร้อมไฟ daylight นะครับตัวนี้นะครับสวยงามเลยนะครับเวลาเปิดหรือสตาร์ทรถนะครับไฟตัวนี้ก็จะติดให้ auto เลยนะครับเป็นไฟ daylight นะครับสวยงามเลยนะครับไปดูด้านข้างกันต่อเลยนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างไปดูกันเลยครับ มาต่อกันที่ด้านข้างกันต่อเลยนะครับคันนี้นะครับก็ติดตัวคิ้วซุ้มล้อแบบดำเงานะครับลูกค้าจะเป็นดำด้านก็ได้นะครับอันนี้ก็เลือกได้ตัวนี้ก็จะมีหมุดให้ด้วยนะครับต้องบอกว่าเข้ากันมากๆเลยนะครับซีลให้อย่างดีนะครับตัวนี้นะครับเก็บขอบเก็บงานให้เรียบร้อยเลยนะครับสวยงามนะครับลงตัวเลยนะครับมาพร้อมนะครับคันนี้นะครับก็ติดตั้งตัวล้อแม็กนะครับเป็นแม็กขอบ18นิ้วนะครับอันนี้เปลี่ยนใหม่นะลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลายได้เลยนะครับก็มีให้เลือกมากกว่า20ลายนะครับอันนี้นะครับรัดด้วยยางโอตานี้นะครับเป็นยาง all terrain นะครับตัวยาง all terrain นะครับก็สามารถวิ่งลุยได้ทุกสภาพถนนเลยนะครับตัวหน้ายางของเขาสวยงามเลยนะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับตัวนี้นะครับก็ออฟสวยๆเลยนะครับขนาดไซส์ยางของเขานะครับจะอยู่ที่265 60 R18 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าก็สามารถ request ลายได้นะก็มีรูปล้อนะครับให้เลือกหลายลายเลยนะครับตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเข้ากันมากๆนะครับตัวล้อนะครับตัวออฟเซ็ตล้อนะครับก็จะพอดีกับตัวซุ้มล้อตัวนี้นะจะไม่ยื่นออกมานะครับอันนี้ก็ปลอดภัยได้เลยนะครับถัดมากันต่อนะครับตัวกระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับมีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนะครับที่เป็นแบบ LED นะครับกันสาดนะครับก๊อฟก็ติดให้ทั้ง4บานนะครับแล้วก็มือเปิดประตูจะเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ก๊อฟติดตัวเบ้ามือกันรอยที่เป็น Kevlar แบบถ้วยให้กับลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้ก็เอาไว้กันรอยเล็บกันรอยแหวนได้ดีเลยนะครับบันไดข้างนะครับที่ติดมาจากโรงงานนะครับก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้อยู่แล้วนะครับสวยงามเลยนะครับต้องบอกว่าเข้ากับรถมากๆนะครับตัวรถนะครับสีบรอนซ์นะครับตัดดำนะครับสวยงามเลยนะครับสติกเกอร์นะครับอันนี้ลูกค้าก็ request ได้นะอันนี้ก็ติดเป็นสติกเกอร์ลายโคนให้กับลูกค้านะครับก็เพิ่มมิติให้กับความหล่อคันนี้นะครับสวยงามขึ้นนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อดีกว่าครับว่าด้านหลังของเขาเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับตัวไฟท้ายนะครับก็จะเป็นไฟแบบสเปกตรัม LED นะครับตัวไฟท้ายนะครับก็จะเป็นเส้น LED หมดเลยนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับจะเป็นแบบหลอดนะแล้วก็ตัวด้านหลังนะครับจะมีตัวป้ายคำว่า m y w a k Clean Diesel ด้วยนะครับที่เปิดฝาท้ายนะครับก็จะเป็นสีดำเงานะครับมาพร้อมกล้องมองภาพด้านหลังนะครับในขณะถอยจอดนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกล้องนะครับรอบคันด้วยนะครับเป็นแบบ Bird Eye View ด้วยนะครับดีมากๆเลยนะครับมีไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับก็ปูพื้นกระบะ liner ให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายนะครับก็เป็นสีดำนะครับมาให้เลยนะครับจากโรงงานแล้วก็คันนี้นะครับติดตัวเซ็นเซอร์มาเพิ่มด้วยนะครับ2จุดนะก็กำลังดีนะครับตัวนี้นะครับในส่วนของภายในนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ารุ่นนี้นะครับภายในเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยครับ ในส่วนของภายในกันบ้างนะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะครับแล้วก็มาพร้อมระบบ multifunction ที่พวงมาลัยนะครับปรับเสียงลดเสียงอะไรได้หมดเลยนะครับสามารถกดมองภาพนะครับจากตัวจอตัวนี้ได้ด้วยนะครับตัวจอนะครับก็เป็นจอขนาด6นิ้วนะครับตัวนี้นะครับระบบสัมผัสนะดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับแบบ6 speed นะครับตัวนี้นะครับก็ถ้าเกียร์ธรรมดานะครับราคาอยู่ที่ 96,000 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับราคาอยู่ที่ 956,000 บาทเท่านั้นเองนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะหนังหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ก๊อปติดตัวกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าให้ด้วยนะครับเผื่อเวลามีเหตุฉุกเฉินนะครับก็สามารถดึง memory นะครับเอามาลงคอมมาเป็นหลักฐานให้เราได้นะครับตัวนี้รถคันนี้ก็มาพร้อมระบบ push start ด้วยนะครับมาพร้อมกับกุญแจรีโมท KLS นะตัวนี้นะครับสำหรับรุ่น GT นะครับหากพี่ๆดูอยู่นะครับแล้วสนใจนะครับก็ติดต่อหาก๊อฟได้เลยนะครับ ถูกใจกันเลยใช่ไหมครับกับรถ Mitsubishi Triton Double Cab นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับราคาอยู่ที่ 96,000 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ทุกอย่างนะครับที่ก๊อฟรีวิวนะฟรีหมดเลยแถมให้ครบหมดเลยนะครับตามที่ก๊อฟรีวิวหมดทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กลายใหม่นะครับที่มีให้เลือกมากกว่า 20 แบบเลยนะครับอันนี้ก็ฟรีให้นะครับแล้วก็โปรโมชั่นนะครับสำหรับพี่ๆนะครับที่ดูอยู่นะครับตอนนี้นะครับก๊อฟจัดโปรโมชั่นสุดคุ้มให้เลยครับใช้เงินออกรถเพียง 39,000 บาทเท่านั้นเอง ฟังไม่ผิดนะครับ 39,000 บาทก็สามารถเป็นเจ้าของรถ Mitsubishi Triton ตัว GT รุ่นนี้ได้เลยนะครับหากพี่ๆนะครับดูอยู่แล้วสนใจนะครับสามารถโทรสอบถามนะครับการออกรถนะครับว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับโทรหาสายด่วนโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ 084-650-1646 นะครับหรือต้องการใบเสนอราคานะครับเพื่อที่จะดูโปรโมชั่นก่อนได้เลยนะครับเป็น LINE แอดนะครับที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ LINE แอดนะครับตามด้วย gob.789 นะครับก็สามารถ add ไลน์นะครับมาขอใบเสนอราคากับก๊อฟได้เลยนะครับก๊อฟยินดีทำโปรโมชั่นให้พี่ดูทุกรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งรอบคันหรือว่าจะเป็นโปรดอกเบี้ยพิเศษนะครับอันนี้ก๊อฟมีให้ครบหมดเลยนะครับแล้วก็สำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดก๊อฟก็มีบริการส่งรถให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก๊อฟขอตัวลาไปก่อนนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.